นี่นะคะพริกที่เราได้มาเมื่อวานก่อนนะคะก็ เดี๋ยวเราจะปั่นให้หมดเลยอะค่ะ เหมือนเดิมนะคะแบบว่าปั่นไว้เยอะๆนะแล้วก็ ปรุงอาหารได้ง่ายนะคะ ปรุงแบบที่เราเคยทำกันเนาะแบบที่หน่องเคยลงไว้ในวิดีโอนะคะพริกแบบนี้นะคะถ้าเรามา แช่เย็นธรรมดา หรือจะแช่แข็งไว้ในเม็ดๆมันก็จะ คือมันไม่เวลาปั่นมันไม่เฟิร์มเท่ากับตอนที่เขา ถูกปั่นแล้วแช่แข็งนะเวลาเราจะใช้ก็สะดวกนะคะ พริกนี่นะคะหน่องซื้อมาแค่ครึ่งกิโลเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราใส่ให้เต็มโถปั่นเลยนะคะตัวนี้เป็นโถปั่นบดหน่องซื้อมาไม่แพงนะ500 600หรือ590หรือ690เนี่ยจำราคาไม่ได้ชัดเจนแต่ว่ามีติดบ้านไว้ก็จะดีโอเคเดี๋ยวเราไปใส่ ให้หมดให้เต็มโถเลยนะคะ ก็ได้เต็มพอดีเลยนะคะเต็มโถปั่นเลยเดี๋ยว หน่องเช็ดน้ำขอบตรงนี้ก่อน เราก็เพิ่งเคยใช้เครื่องนี้ครั้งแรกนะคะเนื่องจากว่าน้องสาวหน่องเขาไม่ค่อยทำอาหารกินสักเท่าไหร่เนาะเขาก็จะเหมือนคนทำงานนะคะคนอยู่คอนโดมันก็เหมือนกับว่าเช้าออกนะคะเย็นค่ำกลับมา นอนพักประมาณนี้ค่ะทีนี้ เดี๋ยวลองดูซิ โถนี่ก็เพิ่งใช้ครั้งแรกก็หน่องก็ไม่รู้อ่ะเขาลงล็อกแล้วนะคะก็จะลงล็อกแบบนี้นะคะอันนี้ของเนี่ยค่ะยี่ห้อนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองดู <laughs> นะเดี๋ยวน้องลองกดนะคะปั่น ปั่นได้นะคะ ได้อยู่ เขาจะมี2ชั้นใบพัดนะคะ ปั่นเร็ว น่าจะเสร็จ ตัวนี้ปั่นเร็วนะคะ แล้วก็มี ปั่นแบบ เดี๋ยวน้องแหงกล้องให้เห็นอิชา มันจะมี2ปุ่มแบบนี้ค่ะ ปั่นเร็วนะคะแล้วก็ปั่นช้าก็จะเดี๋ยวน้องลองเอาปั่นเร็ว ถือว่าโอเคเลยนะคะใช้ได้เลยดีมาก เนี่ยค่ะแต่ถ้าปั่นช้าเขาก็จะแรงปั่นต่ำขึ้นมาปั่นต่ำลงมา ตัวนี้โถปั่นมันเป็นแบบสแตนเลสเนาะมองไม่ได้เห็นข้างในนะคะไม่ใช่แบบโถปั่นแก้ว ดูถ้าจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนคือมันจะเห็นไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆดูแต่ว่าเราไว้ปรุงอาหารอันนี้เดี๋ยวน้องก็เก็บไว้ทำยำทำอะไรแบบนี้นะคะ แต่มื้อแรกเดี๋ยวเราจะผัดใบกะเพราของเราก่อน โอเคน่าจะใช้ได้ส่วนกระเทียมหน่องก็จะตำแค่แบบว่าบุบๆให้แตกเฉพาะที่เราใช้นะคะ หัวปั่นนี้เขาจะแยกแบบนี้นะคะหน่องก็เพิ่งเคยใช้เหมือนกันแต่ก็เอามาลองใช้ดูเพราะเราต้องอยู่นี่อีก3 เดือนนะก็คงจะไม่ได้กินนอกบ้านทุกมื้อหรอก โอ้โหใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะออโต้ไม่เลวเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแพ็คใส่กล่องแช่แข็งนะคะเครื่องหน่องเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตำกระเทียมบุบๆนะคะก็ผัดได้เลยสงสัยต้องเปิดห้อง <coughs> โอ้โหกลิ่นพริกหอมมาก ไส้กรอกหน่องเหลือไงคะ เหลืออยู่ 2-3 อัน แล้วเราก็เลยเอามาปนกับกุ้งที่เหลืออยู่ วันนี้ไม่ออกไหนเลย กินข้าวที่ห้องนะคะ โอเค ได้แล้ว เป็นไงน่ากินไหมคะ เดี๋ยวน้องไปตั้งโต๊ะทานข้าวก่อนนะคะ นี่ยังมีไก่อีก เดี๋ยวก็ผัดให้หมด มีไก่แพ็คนึง ก็จะเป็นประมาณว่าชีวิตชาวคอนโดก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค ไปแล้วนะคะ